สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นรถ Vespa S 125 3 วาล์วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปี 2016 นะครับ ภาษีเต็มนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆเลย ชุดสีสวยนะครับผม รถไม่เคยล้มนะครับ ดอกยางแน่นๆนะครับ เพิ่งเปลี่ยนหน้าหลังยังครบเลย ใช้ได้อีกยาวน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายมานะครับ รถพร้อมใช้งานเลย ซื้อไปขับได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ชุดสีสวยๆนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผม ส่วนมากจอด อันนี้จะเป็นใต้เบาะกว้างมากนะครับ เก็บของได้เยอะเลย ลึกมาก เก็บของสบายๆ service แล้วก็ดูแลได้ง่ายนะครับ เปิดยูบ็อกมาได้เลย ไมล์50,000นะครับผม แก้ไขนะครับ ไมล์70,000กิโลนะครับผม อันนี้ก็จะมีสายต่อ USB นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะ เครื่องนิ่มๆเงียบๆนะ ผมครับ